ร้านอาหารดังๆนะครับ มีน้ำพุ นะครับสวยงามครับแล้วคนต่อคิวเยอะมาก คิวแบบ เป็นร้อยครับแน่นเลยทีเดียวนี่ประจันหน้ากันเลย สวัสดีครับ FirstVlog EP หนึ่งนะครับวันนี้ อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับว่าจะลองร้านนี้นะครับยังไม่เคยลองมาเปิดใหม่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ร้าน EatAmAre นะครับ บรรยากาศนะครับ EatAmAre ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับร้านใหญ่มากยาว เนี่ยครับยาวไปถึงตรงนู้นนะครับอยู่ชั้นสอง นะครับยาวไปถึงนู่น ยาวไปสุดทางนู่นเลยครับแล้วคนต่อคิวเยอะมาก เห็นเขาว่าเป็นร้านสเต็กที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ อร่อยด้วยไปที่ซีคอนบางแคก็ คิวแบบ เป็นร้อยครับ วันนี้ก็มา ที่เซ็นทรัลพระรามสองก็ได้คิวที่ เก้าสิบสองนะครับ ตอนนี้ก็รอระหว่างรอเรียกคิว ก็ยังไม่ถึงคิวเลยนะครับตอนนี้รอมาประมาณ ยี่สิบนาที ยังอยู่แถวหน้าร้านอยู่ ตรงหน้าร้านตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงข้าม ไหตีเหลานะครับ หน้าร้านของ EatAmAre เนี่ย EatAmAre อยู่ชั้นสองตรงนี้ นี่ EatAmAre อยู่ตรงนี้ ยาวไปถึงตรงนู้น นู่น ยาวไปสุดนู่นส่วนฝั่งตรงข้ามก็ประชันด้วย ไหตีเหลานะครับนี่ก็ยาวเหมือนกันครับ นี่ประจันหน้ากันเลย แล้วตรงด้านนี้ก็เป็น บันไดเลื่อนนะครับจะมองลงไปเห็นชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งซึ่ง ตรงนี้เป็นโซนที่เขาเรียกว่า แชมเบอร์นะครับนี่ชั้นหนึ่ง เป็นโซนที่เรียกว่าแชมเบอร์นะครับ เป็นโซนรวมร้านอาหาร ร้านอาหารดังๆนะครับ กับข้าวกับปลาสเวนเส้น เนื้อแท้ ร้านเกรฮาว ซูชิ ร้านอาหารต่างๆอยู่ในโซนนี้เยอะแยะเลยครับ นะครับจะมีน้ำพุ นะครับสวยงาม ที่ชั้นหนึ่ง จากร้าน EatAmAre ก็ ลงบันไดเลื่อนไปได้เลยครับเนี่ยครับ ลงบันไดเลื่อนไปก็จะแชมเบอร์หรือจากแชมเบอร์ก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาได้เลยเช่นกัน
คิวนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าบัตรคิวหมายเลขเก้าสิบแปดอยู่ไหมคะ
ได้คิวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเขาเคลียร์โต๊ะอยู่
บัตรคิวหมายขออนุญาตข้ามคิวนะคะ
ระหว่างรอเคลียร์โต๊ะก็ดูเมนูก่อน
ขออนุญาตเช็คบัตรคิวนะคะคุณลูกค้าบัตรคิวหมายเลขเก้า
นะครับ เล็งๆไว้ก็ น่าจะเป็นเมนูเนื้อนะครับวันนี้
บัตรคิวหมายเลขหนึ่งร้อยอยู่ไหมคะ บัตรคิวหมายเลขหนึ่งร้อยไม่อยู่ขออนุญาตข้ามคิวนะคะห้าอยู่ไหมคะ ห้าเก้าสิบสามเชิญเลยค่ะ ขออนุญาตข้ามคิวนะ
กำลังเข้ามาที่โต๊ะ
ขออนุญาตข้ามคิว
ก็ได้โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เมนูก็มีทั้ง หมูทั้งไก่ หมูไก่ปลาเนื้อ แล้วก็พวกของทานเล่นนะครับ appetizer พวกเฟรนช์ฟราย sliced potato ขนมปังชีสผักขมอบชีสขนมปังกระเทียม ส้มตำก็มี มันอบอะไรเยอะแยะไปหมด หลักๆก็จะเป็น part ของสเต็กนะครับสเต็ก จะเป็นสเต็กเป็นเป็น main หลักแล้วก็มีสปาเกตตี้ แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับ
บัตรคิวหมายเลขสิบหก
สั่งอาหารไปแล้วก็รออาหารนะครับนี่ บรรยากาศในร้านนะครับ คนเยอะมาก อ่ามาแล้วครับจานแรกอันนี้เป็น striploin นะครับเป็น medium rare ครับอันนี้สเต็กเนื้อ striploin นะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็น หอมทอดอ่าหอมทอดขนมปังแล้วก็สลัดนะครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับ ก็มี หอยแมงภู่นะครับ กุ้งปลาหมึก แล้วก็ขนมปัง เริ่มจากจานแรกนะครับอันนี้เป็น สเต็กเนื้อ striploin นะครับจานแรก เดี๋ยวมาลองชิมกันดูเป็นแบบ medium rare นะครับ medium rare รสชาติเป็นไงเดี๋ยวลองชิมดูก่อน เนี่ยครับ ไม่เหนียว อืม ที่สำคัญราคาร้านนี้ ถ้านอกจากสเต็ก สเต็กเนื้อเนี่ยครับ สามร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นหมูไก่ปลาร้อยกว่าบาทถูกมาก เดี๋ยวลองชิมสปาเกตตี้หน่อยนะครับ ร้อนๆเลย ขี้เมาทะเลนะครับ ลองชิมดูหน่อย ว่าเส้นเป็นไงบ้าง ออเดนเต้หรือเปล่า ไม่เผ็ดมาก ทานได้ ปลาหมึก รสชาติของเขาโอเคนะครับราคาถูก สปาเกตตี้นี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะ มี ปลาหมึกกุ้ง หอยแมงภู่ อันนี้ก็อีกเมนูนะครับเป็น สเต็กปลาแล้วก็เนื้อบดนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นหอมทอด เดี๋ยวลองชิมเนื้อเป็นสไตล์เหมือนกับเนี่ยครับ เหมือนกับแฮมเบอร์ก เนี่ยครับเนื้อบด นุ่มๆกินง่ายเพราะว่าเนื้อบดมาแล้ว มาลองปลาบ้าง ซอสซะหน่อย นะครับ จานนี้นะครับ เนี่ย แฮมเบอร์ก แล้วก็ปลาหอมทอด สลัดขนมปังหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท ก็ต้องแวะมาลองนะครับเมนูมีหลากหลาย อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นเลยทีเดียว เดี๋ยวยังสั่งกลับบ้านนะครับมี ติดสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเขากลับบ้านอีกสองที่เดี๋ยวรอ เมนูกลับบ้านสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลก่อนและเดี๋ยวจะมาสรุป ว่าค่าเสียหายทั้งหมดในวันนี้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สรุปค่าเสียหายวันนี้นะครับทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก บาท total นะครับคือแต่ละเมนูราคา คุ้มนะครับมิน่าคนถึงได้มาเยอะมากร้านนี้ที่ผมกินนะผมว่าโอเคเลยราคาเนี้ยคุ้มค่ามากก็สรุปค่าเสียหายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก บาทกับ EatAmAre เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ก็วันนี้นะครับ กับ FirstVlog นะครับ EP หนึ่ง เป็น vlog แรกนะครับ แล้วโอกาสหน้ามีอะไรก็จะมาทำเป็น vlog ต่อไปนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับ FirstVlog พบกันใหม่ EP สอง นะครับ บ๊ายบาย
Been, been, think, been, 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 think, been, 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 think, been, about.